นี่ของหมู
แม่ไหว้ตายัง
ยัง
ยายก็ลุ้นลุ้น
แม่เว้ย
อะไรยังกลับไม่ได้อีกเนี่ย
เอา หลายช็อตมึงดูที่เนี่ยตั้งสองกล้องสามกล้อง
ถ่ายกันดีๆนะถ่ายกันดีๆนะจะกลับแล้วนะจะกลับแล้วนะ
ยิ้มด้วย
กลับแล้วยังอ่ะลูกไหนโชว์ให้ป๊าดูสิ
จะเป็นดารา
ยังไม่อยากกลับ
กลับก็ไม่เห็นหน้าดิ ใช่ไหม
ไม่ยอมกลับ
ดูยิ้มด้วย
ดูปากเขานะมันมีนมอยู่ในปากอยู่ในคุ้งแก้ม
ความจำก็ไหลออกมาเนาะ มุกรอไหลเนาะ
มุกจ๋า
แม่เรียกไหม มีคนมาดูมุกเต็มห้องเลย
มาลูกมาคว่ำหรือยัง
เออดิ เร็วให้ป้าดู ป้าดาวอ่ะ เอายังล่ะความยังอ่ะ เอาจะคุยอีก ถ่าย video conference เนาะ video conference อะ
เอาเว็บแคมมาต่อ
เออ นั่นดิ กลับโชว์ ความกันดีใจ
ไปเที่ยวกันดีกว่าใครจะกลับตัว
มันอยากจะกลับเลย ดูดิอะไร อยากคุย คุยดอก คุยได้ก็ได้ นะ ฮะคุยได้ก็ได้ เว้ยมีนมอยู่ในปากจริงๆเว้ย เฮ้ยบักหูติ้ง ตูดมึงเป็นงี้แหละ เกือบแล้วเกือบแล้วยายก็ช่วยเต็มที่
นิดเดียวนิดเดียว
ยายช่วยหน่อย
เรียบร้อย ให้มันรู้จะบ้างไผเป็นไผ
เก่งนั่นเนี่ย
มันทำได้ไงวะ ต้องนานไข่มุกเอ้ย
เอาความโชว์แล้ว
เดี๋ยวไข่มุก
จกปากโชว์ด้วย
โอ้ย แขนโลกมันเอียง
เอ้ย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 
พี่โก้ต้องถ่ายรูปเหมือนมันเท้าค้าง
เอ้ยล้มไปอีกแล้ว
เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขึ้นใหม่
ไม่กลัว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่า ขามันไปแล้ว บุญหน้าแดงหมดเลย บุญเคยดูเด้อพอมันไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะลอง มันมีคนคุย
ตดด้วยอี อี โอ้ยไข่เขาเคยไข่มุก เฮ้ย มุกหนึ่งสอง
อึบ
ปูด <laughs> มามุกมา one two three
อืดเร็วเร็วเร็วลูกมา
เออ แอะ ความแล้วเว้ยแม่ก็โอ้ยเนาะดูยายก็จะอยากช่วย
แขนมันติดแขน
โอ้ย เดือนไปไหนวะ ไม่ด่าอีก
เดี๋ยวอารมณ์เสียเคยดูด้วย
แย่งลูกมัน โอ้ย
เออ เอามันทุกอย่างไปเลย ติดแขนมันติดแขน
พยายามลูกพยายามอีกนิดนึงลูก
มันแรงมากเลยดูเตียงมันสะเทือนเลย อ๋อจักกระดุมกระดาษได้เกะกะ
ไข่มุกเอาแขนออกเด
มันเรียกยาย
ยายช่วยหน่อยดิ
เอาอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงมามามา
ยายช่วยหน่อย
อ่ะเออสงสารมึง
เป็นผลสำเร็จแล้วกู
อ่ะ เหนื่อยมัน ทับแขน นานแล้ว น่ะ
งานเออ
เลยเออ
เลยโชว์เลย
เอาไหมมาเอาปะ มาเอามาเร็ว นี่อีกตัวด่วนทำ
มาแม่เอาไว้ดิ
ดูมันดูมันนะ
ระวังไฟจะ
ไม่มี
ดูตาแม่
นี่เดี๋ยวคอยดูงุนนะ
บอกแล้วว่ามันจะเครียด
มาเลยเนาะ